สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้ครับเปิ้ล Chanall รายงานตัว ตัดเต็มแล้วครับ ตัวแม่พอดีครับ มีพนักงานจากโรงงานนะครับ มาสำรวจอ้อย มาสำรวจแปลงตัดเนาะครับเนาะ ทางทีมงานครับ ทางหัวหน้าโรงงานผู้จัดกอกจัดการครับ มาเต็มครับกับชาวไร่ นี่ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ อ่า ต้องให้รอแล้วเรียบร้อยพุ่นละครับ โอ้ การกอบ มีหยังกินเนาะ
ทำไมหล่อจัง เอ้ยพี่หล่อจัง
ได้ผมก็ออกไป ตู้นี่ครับก็สิเต็มพ่วงเลยครับ อ้อยมันเป็นหลุมหลาย
เออว่ามีหลุมละ แต่หนักดีบ่ว่า บ่ครับ บ่ต้องผมดิ
พ่อหนักกว่า พ่อของพ่อกับของกำมัน
อันนั้นผมผมเคลียร์ไปแล้วเด้อ
อ๋อ ครับ
เออ
ครับผม
เคลียร์ไปแล้ว
ครับ
เคลียร์ในนาเคลียร์ไปแล้ว เงินถึงส่วนเกิน
ครับผม
ที่ว่าบ่เต็ม
ครับ
จำเป็นละมันดูด
จำเป็นละ
<laughs>
บ่ได้เด้อ
แม่น
คันดูดบ่คันได้ก็โคตรเหลียพุ่นละ
เราก็พ่อว่ามันบานทั้งหน้าเนาะแต่เขาไปไปเบิ่งเขาแบบว่ามันมันตรงเสมอกันไปเบิดโอ้
เออ ดับร่องแล้วดูกันเด้อดิ
แม่น ข้างหลังมันแหลม
เดี๋ยวปีหน้าที่มันได้จากเป๊ะๆอยู่
ครับ
ครับ
นั่นล่ะกบร่องก็ยังดัง ถ่ายรูปนำเพิ่นก่อนก็ได้บ่
ผมจะขยายเพิ่ม
แล้วละติครับบัดนี้
แจ้งนั่นอยู่
ท่าถ่ายรูปละติ
ผมจะขยายเพิ่มตรงน้าอยู่
โอ้ มันเลยว่าจั่งใด
เตเปิ้ไปเอาน้ำไว้กินนะหลาย
ฮัลโหลครับ ครับ บ่ไอ้อั่น รอเพิ่นประชุมอั่นชาวไร่อยู่อั่น
บ่มันถ่าอยู่หนองหอยเลย
ถ่ายอยู่หนองหอย
อยู่เคนน่ะ
ไอ้ไอ้ถ่ายอยู่หนองหอยเลย
เคนหนองหอยนั่นติ
เออมันจำแปลงอันอ้อยดอกได้บ่วะ เอาเป็น
จำได้ตัว
เอาไปอ้อยดอกนะ
เข้าไป เข้าไปแปลงอ้อยดอกกันไหม
แปลงใหญ่อยู่บ่
แปลงคางไอ้ร้านไอ้
บอก
ข้างร้านกาแฟนั่นไหม เออ ของซอยนั่นล่ะ ว่าสิลงแปลงนั่นล่ะก่อนท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาลงมากินกับแบบนั้น
ไปเอาแม่อยู่กลางเกะนั่นไป
ไอ้เช่น ม่วงม่วงมากินวะ
เอาบักขามมากินน้ำมันนะขามมะขามก็มีอยู่หน้ารถ ลงมาโลด ฟังเปิดฟังพุ่น เต็มจังไดมึงเบิ่งไอ้นี่อยู่ เต็มมายาอยู่ โอ้โอ้ยจัก พ่อใหญ่หนึ่งกันจมอยู่นี่แล้ว อ่าๆมึงลงแล้วติ เห็นบ่
นี่ละ ระวังเลย
แก้วปลาร้าไหม
อ๋อเอานี่ละคันมีนี่อยู่
เออหลังจากสำรวจกันแล้วแล้ว โอ้ลมก็แฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวีอยู่ โอ้ยถ่ายรูปก็สำบายคักเด้อเดี๋ยวนี้อิหยังล่ะ เข้ากล้องตินี่ อ่าเรียบร้อยเบิดแล้วครับบัดนี้ กลับบ้านกลับซองหมดแล้วแหลงไปเอาน้ำเย็นไว้กินเด้อ น้ำขวดเลย เก็บเอาน้ำเย็นไว้กินเด้ เที่ยวไปเบิดเด้
เจ้าของชุดไปก่อน
ยังนะครับ ได้ ว่าเป็นยังนะครับผู้การครับ ครับ
โอ้ โอ้ครับได้ครับ ครับผมครับ ครับผม ไปโอ้เฮ็ดรถกันเด็ด
เรียนยังเรียนต้นตัวลูกเหรอ
ครับอยู่ตัวลูก เพราะว่าเราสิให้ตัดเต็มพวกนี้แล้วเราสิจงพันหนึ่งครับ ที่จริง
พอดีป่ะ
<laughs> บ่ตัดดอกอย่างนี้
จะว่าสิพอดีป่ะนะ
ผมว่าพอดีแล้ว มันเอาพี่มาได้เพราะว่ามันสิเป็นตักอักลงไปหมองนั่นน่ะเขาบ่เอาแปลงที่มาสำรวจมันต้องเปิดอย่างนี้ลงไป
แล้วไปลงใส่กันมาเลย
ลงซอยกาแฟของยายยุอะครับยุพาพร
เข้าไปทั้งนั้น
ครับ
มีอะไรอยู่ดีวะ
ยังว่าบ่แม่นเขาตัดเบิดแล้วหรือซั่นเนาะว่าเราตัดไปขายสดเบิดแล้วหรือ
โอ้หม้องป่าที่ว่าเราลงบ่ได้แต่กี้นั่นติ
แม่น ป่าอ้อยดอกนั่นล่ะ
อืม
แปลงข้างล่าง
อ่ะส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเรายิ้ม